ที่น่ารักทุกพี่น้องทุกคนนะครับ มัน ผมจะมาพามาดู หลักเขตของรถไฟหลวงนะครับ บริเวณนี้นะครับวันนี้อากาศร้อนมากเลยครับตอนนี้เวลา เหลือ นี่ครับหลักเขตรฟลนะครับ นี่ครับมันได้ดูนี่นี่นะครับ ของเก่ามันอยู่ในนู้นนะครับ มันอยู่ข้างในนู้น แต่โดนเขาไถไว้ตรงนี้นะครับ และตอนนี้อากาศร้อนมากเลยครับอยากกระทะเลทรายเลย บรรยากาศตอนนี้ร้อนมากเลยครับ นี่คือสวนปาล์มสวนมันสำปะหลังนะครับ บรรยากาศในชนบทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นป่าอะไรแบบนี้ รถไฟโดนโดนเขาถอดนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ